5 อาหารบำรุงดวงตานะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ดูแลเรื่องนี้มากๆเลยนะ เพราะว่าเป็นคนที่สายตาสั้นตั้งแต่ช่วงมัธยม 6 แล้วก็ใส่แว่นมาตลอดเลยนะครับ แล้วก็คิดกับตัวเองตลอดเลยว่าทำยังไงให้สายตาดีแบบนี้ เพราะผมรู้สึกว่าวันหนึ่งถ้าเราเกษียณแล้ว เราอายุมากขึ้นเราอยากจะมาต่างประเทศแบบนี้ที่ผมมาที่แคนาดานะครับ อยากจะไปทุกที่ทั่วโลกนะครับ แต่ถ้าสายตาไม่ดีเนี่ยเราจะไม่สามารถเก็บความทรงจำต่างๆไว้ได้นะครับ ผมก็เลยศึกษาแล้วพบว่าจริงๆ อาหารที่เรากินอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันเพียงพอนะครับที่จะช่วยในการป้องกันหรือลดความเสื่อมที่เกิดกับตาเราได้นะครับ อาหารชนิดที่ 1 คือปลานะครับ ในปลาทะเลและปลาน้ำจืดจะมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากได้คือโอเมก้า3นะครับ โอเมก้า3เนี่ยจะมีชื่อเรียกยาวๆว่า EPA กับ DHA นะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้เขาพบว่ามันจะช่วยลดการอักเสบนะครับ แล้วก็ป้องกันภาวะความเสื่อมที่เกิดกับดวงตาได้ ข้อที่2นะครับคือไข่นะครับ ผมกินไข่ทุกวันมาประมาณ 11 ปีแล้วนะครับ ช่วงลดความอ้วนแล้วก็หลังจากลดความอ้วนก็ยังทานอยู่นะครับ ที่ผมทานอยู่เพราะว่ามันมีวิตามิน A แล้วมันมีลูทีนกับซีแซนทีนนะครับ 3 ตัวนี้นะครับจะช่วย ทำให้ดวงตาเราเนี่ยเสื่อมช้าลงนะครับ สารอาหารตัวที่3นะครับ อันนี้หาซื้อง่ายมากในร้านสะดวกซื้อนะครับ คือ ธัญพืช เช่นแอลมอนด์เมล็ดฟักทองแบบนี้นะครับ อาหารเหล่านี้นะครับ พวกธัญพืชเนี่ยมันจะมีวิตามิน E เป็นส่วนประกอบค่อนข้างสูงนะครับ เวลาคุณรับประทานเป็นประจำเนี่ยวิตามิน E จะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระตั้งแต่หัวจรดเท้า และต่อต้านอนุมูลอิสระที่ดวงตาของคุณด้วยทำให้ดวงตาของคุณเนี่ยเสื่อมจากอนุมูลอิสระหรือโลหะหนักช้าลง อาหารที่ชนิดที่ 4 คือโยเกิร์ตนะครับ โยเกิร์ตมีวิตามิน A นะครับ แต่ผมพูดถึงโยเกิร์ตที่ทำจากนมวัวนะครับ ก็จะมีวิตามิน A เป็นส่วนประกอบ ซึ่งช่วยบำรุงดวงตา แต่ถ้าใครก็ตามไม่ชอบนมวัวนะครับ สามารถรับประทานข้อที่ 5 ได้นะครับ คือแครอท แครอทหรือว่าผักผลไม้ที่มีสีส้มนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างอ่ะลองพิมพ์สิผักผลไม้สีส้มมีอะไรบ้างพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้หน่อยนะครับ เนื่องจากมันมีเบต้าแคโรทีนอยู่นะครับ จะช่วยนะครับต่อต้านอนุมูลอิสระและลดความเสื่อมของดวงตาได้ ส่วนใครก็ตามนะครับที่สนใจนะครับอยากจะรับประทาน EPA กับ DHA แต่ไม่อยากทานปลา อยากจะทานโคลีน แต่ไม่อยากทานไข่นะครับ ตัวผมเองก็พกมาด้วยนะครับที่แคนาดานะครับ ก็คืออาหารเสริมที่ชื่อนูวิทนะครับงั้นใครสนใจสามารถดูส่วนประกอบของนูวิทที่ใช้บำรุงสมองดวงตาและระบบประสาทพร้อมกันได้นะครับ โดยการพิมพ์นูวิทที่ใต้คอมเมนต์นี้ หรือใน inbox ของ LINE แอดหรือ inbox ของ Facebook ก็ได้นะครับ รักทุกคนนะครับ ใครชอบไอเดียในคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์ให้หมอทีมได้ รักทุกคนจากแคนาดาแล้วเจอกันคลิปหน้ากับความรู้แบบนี้ครับ สวัสดีครับ